สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่เกมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยมารู้จักกับเจ้าคางคกยักษ์ Cane Toad นะครับผมโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวของน้องคางคกยักษ์เนี่ยเป็นยังไงจะน่าสนใจน่ารักน่าเลี้ยงขนาดไหนมีข้อควรระวังยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับ มึงขึ้นมาแล้วสินะ
มึงจะทำอะไรกูไอ้มนุษย์ มึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ มึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้
จะส่งกูกับดาวก็ไม่บอกมาหลอกว่าจะจุดบั้งไฟ
มาเด้อ มาเบิ่งรายการ
อะไรกันสัตว์เลี้ยง อี พี ที่เก้า Cane Toad คางคกยักษ์ ถ้าพูดถึงเจ้าคางคก Cane Toad หรือคางคกยักษ์เนี่ยนะครับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆหรือสัตว์ exotic เนี่ยนะครับจะคุ้นชินกันเป็นอย่างดีเลยถิ่นกำเนิดของพี่แกเนี่ยนะครับมาจากทวีปอเมริกาใต้และอเมริกากลางและมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ทางประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาได้นำเจ้าคางคก Cane Toad เนี่ยนะครับเข้าสู่ประเทศเพื่อหวังว่าจะให้เจ้าคางคกเนี่ยช่วยในการกินแมลงกำจัดศัตรูพืชให้กับเกษตรกรนั่นเองนะครับ ครับสำหรับเจ้าคางคกเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนกับกบทั่วไปเลยนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะทางกายภาพของพี่แกเนี่ยเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับไปทั้งตัวเลยความพิเศษของพี่แกเนี่ยนะครับนอกจากจะตัวใหญ่แล้วก็ยังมีต่อมพิษต่อมพิษที่อยู่ข้างหลังตานะครับนี่นี่นี่ในภาพนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับและต่อมพิษของเจ้าคางคกเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเป็นปุ่มใหญ่ๆพิษเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเป็นน้ำยางขาวๆมีผลต่อหัวใจนะครับจะทำให้หัวใจของคนเราเนี่ยบีบตัวและถ้าหากนะครับคนเราเนี่ยกินต่อมพิษเนี่ยเข้าไปหรือว่ากินยางคางคกเนี่ยเข้าไปอาจทำให้มีอันตรายได้ถึงชีวิตเลยทีเดียวนะครับส่วนสาเหตุหลักๆนะครับที่มนุษย์เราเนี่ยนำเจ้าคางคกเนี่ยมาเลี้ยงนะครับจริงๆแล้วเจ้าคางคกเนี่ยเป็นสัตว์ที่แปลกมีความใหญ่โตแตกต่างจากคางคกทั่วไปนะครับและอีกอย่างคางคกชนิดนี้เนี่ยไม่ดุไม่โหดเลยนะครับก็เลยทำให้คนเราเนี่ยกล้าเลี้ยงกล้าที่จะเอามาอุ้มเล่นกล้าที่จะจับนะครับเพราะว่าคางคกเนี่ยเวลาที่อยู่กับเจ้าของเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายจะไม่ปล่อยยางหรือปล่อยพิษมาใส่นั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพี่ๆน้องๆนะครับอยากจะซื้อมาเลี้ยงสักตัวแนะนำให้เลือกเป็นตัวเมียนะครับถ้าอยากได้ตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวเมียจะใหญ่มากๆเลยนะครับก็นั่นแหละครับมันเป็นธรรมดาของสัจธรรมโลกนะครับเมียใหญ่เสมอที่บ้านกูนี่ก็ใหญ่ใหญ่ตัวมันไม่ใหญ่นะแต่อำนาจมันใหญ่ข่มกูทุกวันเลยเฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสืบพันธุ์และการผสมพันธุ์ของเจ้าคางคกยักษ์ Cane Toad กันนะครับ ทั่วไปธรรมดาของสัตว์เลื้อยคลานประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำหรือประเภทกบคางคกนั่นเองนะครับ ผสมพันธุ์กันตัวผู้อยู่ข้างบนตัวเมียอยู่ข้างล่าง แต่ว่าการออกไข่เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลก ดูสิครับ ไข่ของเจ้าคางคกเนี่ยนะครับ มากันเป็นพวงเลย เล่ากันมาว่าพ่อแม่หนึ่งคู่เนี่ยมีไข่หลายหมื่นฟองเลยทีเดียวนะครับ แต่อัตราการรอดออกมาเป็นลูกอ๊อดหรือการรอดออกมาเป็นลูกคางคกเนี่ยนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเลยนะครับ ครับสำหรับคางคกของต่างประเทศเนี่ยนะครับ ต่อให้ตัวใหญ่แค่ไหน หรือพิเศษยังไงนะครับ ก็ยังแพ้ของไทยอยู่ดี เพราะคางคกไทยเราเนี่ยนะครับ เป็นคางคกที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะครับ เออกูว่ามันไม่ใช่ละ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับชีวิตน้อยๆของเจ้าคางคกยักษ์ Cane Toad เนี่ย น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับสำหรับคลิปนี้พี่เกมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากจะให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลย